แว่นท็อปเจริญ นำโดยนายนพศักดิ์ ตรีพรชัยศักดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทร่วมเจริญพัฒนาจำกัดมหาชน พร้อมด้วยนายพีรพันธ์ เหมรัตน์ เลขาธิการคณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือสกสค. และนางสาวชนนิกานต์ สืบชนะ รองเลขาธิการคณะกรรมการ สกสค. ร่วมลงนามความร่วมมือทางวิชาการ หรือ MOU เพื่อสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพสายตาให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งเป็นกำลังหลักสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ โดยแว่นท็อปเจริญ มุ่งมั่นนำนวัตกรรม บุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ และเทคโนโลยีการตรวจวัดสายตาที่ทันสมัย ร่วมยกระดับการเข้าถึงบริการด้านสายตาได้อย่างทั่วถึง ผ่านโครงการสิทธิประโยชน์ที่จัดทำร่วมกับคณะกรรมการ สกสค. ซึ่งครอบคลุมทั้งการให้บริการตรวจวัดสายตาฟรี การมอบสิทธิพิเศษส่วนลดแว่นตาและเลนส์สายตาสำหรับครูและบุคลากรของกระทรวงศึกษาธิการทั่วประเทศ โดยบริการที่เข้าถึงง่ายจากร้านแว่นท็อปเจริญกว่า 2,000 สาขาทั่วไทย สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Top Charoen Optical Official เว็บไซต์ Top Charoen และ LINE @ท็อปเจริญ